สวัสดีครับ ผมหมอออฟยิปซี Delivery นะครับ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกศูนย์ นี้ว่าการงาน การเงินความรักสุขภาพของชาวราศีมังกรในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูที่ใบแรกเลยครับ เรื่องการงานได้ไพ่อะไรนะใบแรกขึ้นมา ได้ไพ่หกถ้วยกลับหัว หกถ้วยกลับหัวเนี่ยหมายถึงเรื่องของการกลับไปแก้ไขงานนะครับ งานที่เสร็จไปแล้ว งานที่ส่งไปแล้ว หรืองานเก่าที่แบบเราส่งไปนานแล้ว มันจะย้อนกลับมาหรือเหตุการณ์เก่าๆในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะย้อนกลับมาให้ชาวราศีมังกรได้แก้ไขได้ปรับปรุง ได้ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรอาจจะมีงานเพิ่มเข้ามาซึ่งเป็นงานเก่าทับถมกับงานใหม่อันนี้อยู่ซึ่งอาจจะต้องต้องแบ่งเวลาพอสมควรเลยว่าจะทำงานเก่าก่อนที่กลับมาหรืองานปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้าก่อนเลือกดีๆนะครับ ไม่ยากไม่ยากเลย ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับ หมายถึงลูกค้าเก่าๆคนเก่าๆหรือคู่ค้าเก่าๆเนี่ยจะเริ่มติดต่อกลับมา จะเริ่มเหมือนกับว่ามีออเดอร์เข้ามา มีความต้องการอยากได้สินค้าหรือบริการของคุณ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยไพ่ใบนี้ขึ้นมา ลองดีลลูกค้าคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะมีการเพิ่มเติมอะไรบางอย่าง หรือสัญญาเพิ่มอะไรบางอย่าง เพื่อมัดใจเขาให้เขาอยู่กับเราต่อก็ได้เหมือนกัน อันหนึ่ง ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ ไม่ว่าเป็นร้านกาแฟ สุขภัณฑ์ แก้วน้ำ ขายเครื่องทำน้ำร้อน เครื่องกรองน้ำ อะไรพวกนี้ อ่ะ ตัวอย่างนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ ธุรกิจพวกนี้จะเริ่มกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกร เพราะฉะนั้นใครทำอยู่ ผมว่าอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ มาดูการเงินครับ เป็นอย่างไรบ้าง การเงินได้ไพ่ หกไม้กลับหัว หกไม้กลับหัวเนี่ยเขาเรียกว่ามาเร็วไปเร็ว <laughs> ดูนี้ก่อน การเงินในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรครับ ก็จะมีเข้ามาเร็ว เยอะ แล้วก็ออกไปเร็ว และเยอะเหมือนกันด้วยนะฮะ ทั้งเข้าและออกนี่เรียกว่าไปพอๆกันนะ เข้าหมื่นออกหมื่น เข้าแสนออกแสนเลย เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้ ผมว่าลองจัดระเบียบเรื่องการเงินหน่อยดีกว่าว่าจะใช้อะไรนะครับ ใช้มากแค่ไหน ใช้น้อยแค่ไหน หรือจะไม่ใช้อะไรยังไง จัดใหม่ก่อนนะครับ จะดีกว่า แต่ก็ต้องเตือนก่อนอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เป็นชาวราศีมังกรแล้วมียานพาหนะเป็นของตัวเอง และขับเองด้วยนะ ด้วยไพ่ใบนี้ครับ จะหมายถึงการเสียเงินเกี่ยวกับยานพาหนะตัวเองมากขึ้น ทั้งซ่อมแซม หรือซื้อใหม่ อืม ต้องพูดนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในเดือนนี้ จัดสรรเรื่องการเงินดีๆนะครับ มีอาจจะมีเหตุต้องปรับเปลี่ยนรถหรือซ่อมรถเกิดขึ้นด้วยนะฮะ มาดูความรักดีกว่า ชาวราศีมังกรความรักเป็นอย่างไร ความรักได้ไพ่ The Magician กลับหัวครับ Magician กลับหัวหมายถึงเรื่องของความรักที่ที่เหมือนกับรอคนรักทำอะไรบางอย่างให้ ในกรณีคนมีคู่ต้องพูดอย่างนี้เลย เพราะ The Magician หมายถึงเรื่องของคนที่ทำเองได้อยู่แล้ว ทำได้แทบจะทุกอย่างนะฮะ บางทีอ่าไม่ต้องมีคนรักก็ได้ฉันก็อยู่ได้ แต่คราวนี้คือแบบเฮ้ย ฉันมีคนรัก ฉันมีแฟน ฉันมีสามี ฉันมีภรรยา อยากให้เขาทำอะไรบางอย่างให้แต่ในเมื่อคุณไม่พูดผมบอกเลยว่าเขาก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น The Magician ขึ้นมาแบบนี้ครับหมายถึงการแสดงออกเป็น guideline ให้เขารู้สึกว่าอ่ะ ฉันอยากได้สิ่งนี้ยังเลยสมมติคุณผู้ชายชอบต่อกันพลาก็คือตัวต่อกันดั้มนะฮะต้องการไปชมพวกนี้มากเลย ไปใกล้ๆแล้วเออเนี่ยแถวนี้ร้านนี้มีนั่นนี่นี่นี่เนาะให้เขารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราชอบหรือเปิดกันดั้มดูให้เขารู้สึกเอ๊ะควรจะอ่ากันดั้มเราชอบอะไรอย่างนี้นะครับหรือคุณผู้หญิงคุณสามีมีภรรยาเป็นชาวราศีมังกรภรรยาชอบทานอาหารอร่อยๆมาก แต่ภรรยาแบบอยากกลับไปกินร้านเดิมอ่ะเออร้านใหม่ๆไม่อยากกินละอยากกลับไปกินร้านเดิมแต่เหมือนคุณไม่รู้ นะครับก็อาจจะถามไปเลยว่าตัวเองอยากจะกินอะไรไหม อืม จะได้ช่วยเธอให้ถูกต้องอ่าอันนี้จะทำให้ความรักที่คนมีคู่ชื่นมื่นมีความสุขจนน่าอิจฉาแต่สำหรับคนโสดถ้า Magician ขึ้นมาผมบอกเลยว่าช่วงนี้คนโสดเนี่ยต้องระวังตัวนะครับเพราะ Magician นั้นกลับหัวเนี่ยหมายถึงการดึงคนที่ไม่ค่อยดีเข้ามา ย้ำว่าไม่ค่อยดีที่บอกว่าไม่ค่อยดีเพราะว่ามักจะเป็นคนที่ มักจะมาเอาเปรียบมาดึงผลประโยชน์จากตัวคุณไปมากกว่าที่จะให้คุณนะหรือทำให้คุณรักมากแต่เขาถ้าจะไม่ทำอะไรให้คุณเลยด้วยแบบนี้เพราะนั้นคนโสด ระวังตัวไว้ก่อนนะครับ สุขภาพล่ะเป็นอย่างไรชาวราศีมังกรครับสุขภาพขึ้นแปดดาบครับ แปดดาบนี่หมายถึงอะไรแปดดาบตรงภาพให้ดูดูภาพไปดีๆนะครับหนึ่งปิดตา สองมัดมือไปข้างหลังและมีดาบอยู่ล้อมตัวอ่า หลักๆแปดดาบครับโจมตีหนึ่งเลยคือสายตาก่อนเลย สายตาคือเรื่องของการบาดเจ็บ ทั้งจากวัตถุพุ่งเข้าหา หรือ ประสาทตาเสื่อมเอง อันนี้ต้องระวังส่วนใครที่คิดทำเลสิกนะฮะก็อาจจะใช้เวลารักษานานกว่าที่คิดไว้เช่นบางคนบอกสามสัปดาห์หายควรจะเป็นเดือนกว่าถึงจะแบบโอเคกลับมามองได้ปกติสบายๆนะไม่ต้องกลัวอะไรมากแต่ที่ผมกลัว อันนี้มากกว่าสุขภาพด้วยไพ่แปดดาบเนี่ยหมายถึงศัตรูคนที่จ้องทำร้ายเราด้านหลังคนที่มักจะสร้างปัญหาให้เราจากด้านหลัง เช่นขับรถชนท้ายนะครับวิ่งมาฉกชิงเราจากด้านหลังหรือทำมาทำร้ายเราจากด้านหลังเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ชาวราศีมังกรไปไหนมาไหนนะครับ มีสติ รับรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังไหมขับรถขับรถให้ระวังตัวนะครับไม่ต้องเร็วมากหรือมีใครจอดท้ายก็พยายามหลบเลี่ยงหลบหลีกเขาหน่อยนะมองกระจกหลังบ้างกระจกข้างบ้างนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีมังกรพบกันใหม่เดือนหน้านะครับสวัสดีครับ